อ๋อแบบลาบไงเขาไว้ทำลาบ อ๋อ นี่ขายเป็นพวงเหรอพ่อฮะ ครับอ๋อพวงละร้อยเหรอครับ อ่าแบบเป็นชุดลาบเลย สายห้าอ้อมน้อยวัดมหาสวัสดิ์คน ก็มาเดินนะครับสายห้าครับ ตลาดเจริญสายห้า มีรถสองแถววิ่งผ่านด้วย โลละเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ ถูกกว่าแถวบ้านนะ
เลือกได้เลยรับแม่หน่อยเด้อใส่ได้เข้าถุงแล้ว
อืมแม่ค้าน่ารักครับ อืมมีไก่บ้านด้วย สวยๆเลย โอ้ผักเขาอีสานมัน ปลายาสิบบาท สิบบาทก็ยังมีเนาะครับพี่ อ่าครึ่งโลสี่สิบบาท ลำไย ทุเรียนก็ยังยังเยอะอยู่เนาะ ป้าถามเนี่ยที่นี่เขาขายทุกวันใช่ไหมครับ
ขายยกเว้นวันอังคาร
อ๋อวันอังคารเขาหยุดใช่ไหมครับ
ใช่
ตลาดเจริญเนาะเขาเรียกสายห้าครับ
ใช่ ค่ะ ของขายเยอะ ของกินเยอะ
อืม มีคนคนก็เยอะด้วยครับของขายก็เยอะที่นี่
เดินที่จะเยอะหน่อย
ครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
ครับ อ๋อมีออกครัวคุณต่อยด้วยป่ะไส้กรอกแม่ไก่ครับ
ของแม่ไก่
ครับ อ๋อมาจากสวนเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สวนอยู่ที่ไหน
ฮะ
พนมดงรัก
อ้าวจริงเหรอ สุรินทร์นี่นะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ฉีดยาฉีดยาปล่อยธรรมชาติ
อร่อยครับ ครับ ปล่อยธรรมชาติเลยนะพี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ขายดีๆครับครับพี่มาขายที่นี่ประจำปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมาจากบ้านใช่ไหมล่ะ
มาขายอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ขายแค่วันอาทิตย์ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าบางวันก็เอามาก็หน้าบ้าน
ครับ
อันนี้มันเหลือแค่นี้ก็เลย
อ๋ออ่ะขายดีๆนะพี่นะ
จ้า
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับเดี๋ยวเรามาซื้อกับข้าวกันครับ ตลาดนัดเจริญนะครับเพื่อนๆไปไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวกันครับตลาดนัดเจริญพุทธมณฑลสายห้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับเพื่อน เข้าทางไหนเข้าทางโน้น ไปดูกันครับมีอะไรขายบ้างนะครับ ข้าวเกรียบ ปลาดุกปลาร้า เอาอะไรไปกินดีเราวันนี้ ปลาหนึ่ง พอตรงนี้เขาจอดรถกันตรงนี้ได้หน้าเซเว่น ครับมีคากิด้วย มีแกงเห็ด ยำ มีต้มแซ่บด้วย ขีดละสี่สิบโอเค เลือกได้รวมได้ต้มแซ่บครับ ดีครับ แกงใต้มีลูกชิ้นปิ้ง แถวนี้ก็คนอยู่เยอะนะครับนะเรามา ใช่ ดูกับข้าวมีปลาดุก เอาสักตัวนะปลาดุก ตัวเท่าไหร่พี่ปลาดุก ห้าสิบบาท ครับมาเดินดูก่อน ดีครับ ฝรั่ง
ฮัลโหลนึง
อ่ะ
จีน
ขอบคุณนะครับ มีขนมจีนด้วย นี่ครับ ก็ของขายก็เยอะนะครับที่นี่เดี๋ยวเราเดินดูกันครับ มะพร้าวปั่น คนเยอะดีครับ อยู่ตรงสายห้านะ กล้วย เนื้อวัว
แดงครับแม่ได้สีขาวครับรวมได้เลย ราคาเดียวกันจ้า ขายถูกผมปลูกเองเลยจ้าแม่
มีโลเท่าไหร่ โอ้
กล่องละสามห้า
กล่องละสามห้าพี่
โลละเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ๋อเอาเหมือนกันเนาะไม่เป็นไร
ที่เลือกได้เลยครึ่งโลเนื้อค่ะ
เอาให้กล่องหนึ่งกล่อง
กล่องหนึ่งเนาะ
อ่าครับเดี๋ยวนะ นี่
กิโลอะไรโลเจ็ดสิบ สามสิบห้าบาทค่ะจ้าจ้า
ครับ กล่องละสามห้าโลละเจ็ดสิบบาท
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ ถูกกว่าแถวบ้านนะ
ค่ะเลือกได้เลยรับแม่หน่อยเร็วใส่ได้เข้าถุงแล้วล่ะ
อันนี้ก็ สามสิบ
เลือกได้ครับแม่เลือกได้จ้า
ตลาดนี้คนเยอะครับ ตรงนี้อยู่ตรงพุทธมณฑลสายห้านะครับเพื่อนๆมันมีกับข้าว หมูย่าง
ไข่เป็ดไก่ย่างจ้า
ไข่เป็ดงามๆเลย
หอยสิบ
อันนี้โลสิบห้าบาทหอย โลละสิบห้าบาท
อะไรไหมคะ
ครับ
ไม่ต้องต่อแถวปูตัวใหญ่มาก
โอ้มีปูด้วยนะ
กำเล็กนี่ใช่ไหมยี่สิบ
ตรงนี้อยู่ติดกับถนนพุทธมณฑลสายห้าเนาะ เข่งละสิบบาท สิบบาทก็ยังมีเนาะครับพี่ เดินไปเรื่อย
อินทผลัมตอนนี้ไม่แพงเนาะ
อันนั้น ดู จะไปดูฝั่งนี้ มีขนม สามชิ้นยี่สิบ อืมของกินเยอะตลาดที่นี่ ดูคนดีครับ มีไก่ด้วย อันนี้อะไรหมูกระทะ อืม ขายดีนะ ใช่เขาชั่งกิโล หน้านี้เป็นหน้าอินทผลัมโอ้โหดูดิ งามๆเลย มีกล่องไหมกล่องละแปดสิบ อืมอินทผลัมเยอะมากเลย ใช่ครึ่งโลสี่สิบบาท ลำไย ทุเรียนก็ยังยังเยอะอยู่เนาะ สิบบาท ตรงนี้เรียกตลาดเจริญครับสายห้าครับ มีปลาด้วยนะ ดูทุเรียน โอ้ไก่ย่าง น้ำมะพร้าวสิบบาทวัน มีเนื้อด้วย กับข้าวเยอะนะ มีน้ำพริกกะปิ สวัสดีครับ ปลาแห้งปลาแดดเดียว
เอาอะไรไหม
ไส้กรอก
ข้าวเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวนี่จ้ะ
อันไหนมีวุ้นเส้นด้วย
วุ้นเส้นเนี่ย
ไม้เท่าไหร่
ยี่สิบจ้ะ
มีวุ้นเส้นเหรอ
ได้ค่ะ
เอาเปรี้ยวไม้หนึ่ง
ไส้กรอกปลา ป้าถามเนี่ยที่นี่เขาขายทุกวันใช่ไหมครับ
ขายยกเว้นวันอังคาร
อ๋อวันอังคารเขาหยุดใช่ไหมครับ
ใช่
ตลาดเจริญเนาะเขาเรียกสายห้าครับ
ใช่ ค่ะ
ของขายเยอะ
ของกินเยอะ
อืม มีคนคนก็เยอะด้วยครับ ของขายก็เยอะที่นี่
เลยที่จะเยอะหน่อย
ครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
ครับ อ๋อมีออกครัวคุณต่อยด้วยป่ะไส้กรอกแม่ไก่ครับ
ของแม่ค่ะ
ครับ อ่ะก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆห้าหกโมงเย็นครับ ตลาดเจริญสายห้า นี่อะไรแกงไตปลา น้ำพริก
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้ครับ อ๋อมีเนื้อด้วย อ๋อแบบลาบไงเขาไว้ทำลาบ อ๋อ นี่ขายเป็นพวงเหรอพ่อคะ ค่ะอ๋อพวงละร้อยเหรอครับ อ่าแบบเป็นชุดลาบเลย มีปูนาด้วย มีไก่บ้าน ปูนา อันนี้ทุเรียนโลละร้อย ตลาดเจริญสายห้า ปลาดุกย่าง อ๋อเขาจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับ นี่แกงหน่อไม้ครับ กับข้าวเยอะนะครับที่นี่ครับ คนก็เยอะด้วยครับตลาดเจริญสายห้าครับ เหมือนถามคุณป้าเขาวันอังคารเขาจะหยุดนะครับเปิดขายทุกวันครับ มีอะไร สลัดผัก มีเผือกฟักทองสังขยา ข้าวเหนียวทุเรียน อ๋อมีอะไรอ๋อต้มหมู
ขีดละยี่สิบ
ขีดละยี่สิบบาทเครื่องในหมูหัวหมู มีไก่ย่าง
ไปเจอ
ข้าวโพดต้ม
ไม่ได้กดเหรอ
ข้าวส่วนไม่มีนะ เกือบมือข้าว คือข้าว
เอาอะไรเอาข้าว ครับ
สีแดงกับสีเหลืองไม่เหมือนกันนะคะ
เอาไม่เหมือนนะครับ
ชิมสีเหลืองด้วย
อ๋อ
ชิมสีแดงแล้วต้องชิมสีเหลืองด้วย
ขอชิมนะ
ชิมเลยค่ะชิมเลย
ครับ
ไม่ไม่กลัวขาดทุนไม่ได้ไปรับเขามา
อร่อยอยู่พี่อ๋อมาจากสวนเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สวนอยู่ที่ไหน
ฮะ
นมลงกะ
อ้าวจริงเหรอ สุรินทร์นี่นะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ฉีดยาฉีดยาปล่อยธรรมชาติ
อร่อยครับ ครับ ปล่อยธรรมชาติเลยนะพี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ขายดีๆครับครับพี่มาขายที่นี่ประจำปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมาจากบ้านใช่ไหมล่ะ
มาขายอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ขายแค่วันอาทิตย์ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าบางวันก็เอามาก็หน้าบ้าน
ครับ
อันนี้มันเหลือแค่นี้ก็เลย
อ๋ออ่ะขายดีๆนะพี่นะ
จ้า
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับครับ อืมแม่ค้าน่ารักครับ อืมมีไก่บ้านด้วย สวยๆเลย โหกับข้าวอีสานตอนนี้ ปลาย่าง
ไส้กรอกแล้วมันไม่มีแล้ว
โอ้ฝนมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราคงปิดคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆฝนน่าจะมาแล้วครับตรงนี้เป็นพุทธมณฑลสายห้ามีรถสองแถววิ่งผ่านด้วย สายห้าอ้อมน้อยวัดมหาสวัสดิ์คน ก็มาเดินนะครับสายห้าครับ ตลาดเจริญสายห้า มีรถสองแถววิ่งผ่านด้วย